คนไทยโดนหลอกค่ะ คดีฉ้อโกงออนไลน์นะคะ พุ่งไปกว่า 1 ล้านคดี ภายในเวลาไม่ถึง 3 ปีค่ะ และความเสียหายก็พุ่งไปกว่า 98,000 ล้านบาทด้วยนะคะ ที่สำคัญคือส่วนใหญ่เราจะรู้ตัวช้าค่ะ อย่างน้อย 18 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะไปแจ้งความได้ และเงินเองก็ไปไกลแล้วด้วยนะคะทำให้ตอนนี้ทางแบงก์ชาติยืนยันค่ะว่านโยบายในการระงับเงิน หรือว่าระงับการทำธุรกรรมนั้นยังคงจำเป็นที่จะจัดการกับภัยทางการเงินค่ะ โอนเงินไว มิจฉาชีพก็รับเงินไวเช่นกันค่ะ การเงินยุคดิจิทัลมาพร้อมกับภัยทางการเงินที่เราคนไทยทุกคนต้องเฝ้าระวังค่ะ ความเสี่ยงที่หนักขึ้น รุนแรงขึ้นทั่วโลก และคุกคามคนไทย 3 ปีที่ผ่านมามีผู้เสียหายเข้าแจ้งความภัยทางการเงินออนไลน์แล้วมากกว่า 1 ล้านคดี มูลค่าความเสียหายสูงกว่า 98,000 ล้านบาท และเงินกว่าครึ่งถูกโอนออกไปในเวลาเพียงแค่ 3 นาที ขณะที่ผู้เสียหายหรือว่าเหยื่อใช้เวลาเฉลี่ย 18 ชั่วโมง กว่าจะรู้ตัวและไปแจ้งความ ทำให้การรับมือกับเรื่องนี้ต้องแข่งขันกับเวลา ดร.เศรษฐพุทธ สุทธิวาทนฤพุทธ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย หรือแบงก์ชาติ เปิดเผยว่าแบงก์ชาติได้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกภาคการเงิน เพื่อแก้ปัญหานี้ หวังมีการแก้ปัญหาอย่างเข้มแข็ง เป็นระบบและต่อเนื่อง ดร.เศรษฐพุทธชี้ด้วยว่า สาเหตุหรือว่าตัวแปรสำคัญที่ทำให้ความเสียหายนั้นเกิดขึ้นไว และขยายหนักเป็นวงกว้างมากขึ้นในยุคนี้ เป็นเพราะว่าระบบการเงินดิจิทัล หรือว่า Digital Finance มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ภายในเวลาเพียงแค่ 10 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบการชำระเงินดิจิทัลที่เรียกว่า Fast Payment ช่วยทำให้การทำธุรกรรมนั้นสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงได้ค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดสำหรับบ้านเราหรือประเทศไทยนะคะ ก็คือระบบพร้อมเพย์ค่ะ มีคนไทยใช้งานแล้วกว่า 70% ใช้งานมากกว่า 76 ล้านรายการต่อวัน และมีการโอนเงินเฉลี่ยต่อวันสูงกว่าแสนล้านบาทค่ะ ซึ่งความจริงแล้วนะคะ การเงินดิจิทัลเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์อย่างมาก ช่วยให้ทุกคนทุกธุรกิจเข้าถึงเศรษฐกิจดิจิทัลได้ง่ายขึ้น โดยต้นทุนที่ต่ำลง โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าผู้ประกอบการร้านค้ารายเล็กๆนะคะ สามารถต่อยอดธุรกิจไปสู่ตลาดออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้น ผ่านการชำระเงินผ่านระบบ Fast Payment หรือแม้กระทั่งในภาคส่วนของแรงงาน ก็สามารถโอนเงินกลับบ้านให้กับครอบครัวได้อย่างง่ายดายค่ะ แต่สิ่งที่มาพร้อมกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของภัยการเงินที่มันหนักขึ้นค่ะ และการแก้ปัญหาก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เช่นกรณีล่าสุดค่ะ การจัดการบัญชีม้าของแบงก์ชาติได้กลายเป็นดราม่าและทำให้เกิดความแตกตื่นในสังคม ประชาชนแห่กันไปถอนเงินจากธนาคาร พ่อค้าแม่ค้าหวาดระแวงในการรับโอนเงินจากลูกค้า เพราะว่ามีคนถูกอายัดบัญชีและระงับบัญชีชั่วคราว และมีบางส่วนนะคะที่เป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการบัญชีม้าเป็นผู้บริสุทธิ์ ซึ่งแบงก์ชาติเองก็ย้ำนะคะว่าเรื่องนี้ความตั้งใจจริงของการอายัดบัญชีและระงับบัญชี คือการช่วยกักเงินค่ะ ให้หยุดเดินต่อไปไปถึงหัวหน้าขบวน แล้วก็เอาเงินเหล่านี้นะคะ มาใช้คืนให้แก่ผู้เสียหายตามเส้นทางการเงิน ในการต่อเส้นเงินตามพ.ร.ก.ไซเบอร์ค่ะ และล่าสุดนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว แบงก์ชาติย้ำค่ะว่าตอนนี้มีการร่วมมือกับศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าศปอท.รวมถึงภาคีที่เกี่ยวข้องนะคะกำลังเร่งปรับกระบวนการทำให้การปลดระงับบัญชีทำได้เร็วขึ้น เช่นการปลดล็อกได้ใน 3 ชั่วโมง และช้าสุดต้องไม่เกิน 1 วันค่ะ รวมถึงกำลังเร่งปรับปรุงกลไกต่างๆนะคะ หวังลดผลกระทบที่มีต่อผู้สุจริต ให้เสร็จสิ้นได้ภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ หวังว่าเป็นการสร้างความมั่นใจ ฟื้นความมั่นใจให้กับร้านค้าและประชาชนนะคะ ในการใช้จ่ายโอนเงินภายใต้ระบบชำระเงินดิจิตอลค่ะ การหลอกลวงออนไลน์ยุคนี้นะคะไม่เหมือนกับในอดีตค่ะ สมัยก่อนอาจจะเป็นการแฮกเกอร์ การเจาะเข้าไปในระบบ แล้วก็ดูดเงินออกมา แต่ยุคนี้เป็นการหลอกกันแบบตรงๆ ซึ่งหน้าค่ะทำให้มีการโอนเงินนะคะด้วยความเต็มใจ โดยเฉพาะการหลอกซื้อของออนไลน์ และการหลอกลงทุนผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ มิจฉาชีพออนไลน์ได้กลายเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่กระทบต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของสังคมไทยค่ะ ข้อมูลล่าสุดนะคะจากการวิจัยของดร.ทิติทศบวร หัวหน้ากลุ่มงานวิจัยสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากร และรองศาสตราจารย์ ดร.นวลน้อยตรีรัตน์อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งถูกนำเสนอเอาไว้นะคะในงานเสวนาของธนาคารแห่งประเทศไทย BOT Symposium 2025 เท่าทันภัยการเงินค่ะ ข้อมูลระบุว่าการหลอกลวงส่วนใหญ่ในบ้านเราตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเจาะระบบหรือแอปพลิเคชันดูดเงินเหมือนกับสมัยก่อน แต่กลายเป็นว่าวันนี้คนที่เป็นเหยื่อมีการโอนเงินด้วยตนเองค่ะ โดยเฉพาะการหลอกซื้อของออนไลน์มีจำนวนคดีมากที่สุด และการหลอกลงทุนที่ทำให้เกิดความเสียหายมากที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะมีการสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างมากถึง 7,000 คนค่ะ พบว่ามีถึง 73% ที่ถูกมิจฉาชีพเข้าถึง และเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ กลายเป็นผู้เสียหายจริงๆด้วย ส่วนคนแต่ละเจเนอเรชันก็มีรูปแบบการโดนหลอกต่างกันไปค่ะ อย่างเช่นผู้สูงวัยหรือว่า Gen Boomer แล้วก็กลุ่มของ Gen X นะคะ มักจะถูก Call Center หรือว่าการหลอกลงทุนค่ะ แต่สำหรับ Gen Y แล้วก็ Gen Z กลับตกเป็นเหยื่อจากการหลอกซื้อของออนไลน์ และการหางานปลอม ซึ่งการหลอกซื้อของมีอัตราความสำเร็จสูงมากที่สุดนะคะถึง 80% ของคนที่โดนหลอกค่ะ เป็นการสะท้อนนะคะว่าตอนนี้ประชาชนหรือว่าผู้บริโภคเองมีความไว้วางใจนะคะต่อการค้าบนโลกดิจิทัลค่ะ ส่วนความเสียหายของเหยื่อในปัจจุบันนี้นะคะ เฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ 60,000 บาทค่ะ แต่ก็มีผลกระทบอย่างหนักต่อจิตใจนะคะ อย่างที่เราเองก็ไม่สามารถประเมินได้เลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นมากมาย แต่มีเพียงแค่ 10% ของผู้เสียหายเท่านั้นนะคะ ที่กล้าเข้าไปแจ้งความ แล้วก็อีก 10% ค่ะ เลือกที่จะแจ้งเพียงแค่ธนาคาร แล้วก็อีก 80% บอกว่าไม่ทำอะไรเลยหลังจากที่โดนหลอกค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่าปรากฏการณ์ภูเขาน้ำแข็งนะคะ ซึ่งทำให้เราได้เห็นข้อมูลต่างๆ ปรากฏมาเพียงแค่ยอดเล็กๆ ของความเสียหายที่แท้จริงเท่านั้นค่ะ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ที่คนไม่กล้าแจ้งความเพราะว่ารู้สึกอับอายค่ะ ไม่อยากโดนว่าเป็นคนที่โง่หรือว่ารู้ไม่เท่าทันนะคะ ทั้งที่ความจริงแล้วใครๆก็สามารถตกเป็นเหยื่อได้ทั้งนั้นค่ะ โซเชียลมีเดียกลายเป็นพื้นที่หลักในการหลอกลวงค่ะ โดยเฉพาะ Facebook นะคะ ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในสำนวนแจ้งความมากถึง 65% ค่ะ ส่วนการหลอกลงทุนก็มีการอาศัยหลายแพลตฟอร์มพร้อมกันเกินกว่า 50% ของกรณีทั้งหมด สำหรับปัญหาใหญ่ที่สำคัญคือความล่าช้าของกระบวนการยุติธรรมค่ะ ข้อมูลจากการวิจัยเผยนะคะว่าหลังจากที่ผู้เสียหายทำธุรกรรมครั้งสุดท้ายต้องใช้เวลาเฉลี่ย 18 ชั่วโมงค่ะ กว่าข้อมูลนั้นจะเข้าสู่ระบบการแจ้งความได้ ส่วนเรื่องของบัญชีม้าแถวแรกสามารถโอนเงินได้ไวค่ะ คือใช้เวลาในการโอนต่อไปเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้น ทำให้การอายัดเงินนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ ส่วนตำรวจเองก็รับภาระหนักค่ะ เพราะว่ามีคดีฉ้อโกงออนไลน์เฉลี่ยวันหนึ่ง 1,100 คดี มากกว่าคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินทั่วไปถึง 5 เท่า แม้ว่าตอนนี้รัฐบาลนะคะจะออกมาตรการต่างๆ เช่น พ.ร.ก.ไซเบอร์ค่ะ ซึ่งบังคับให้ผู้ประกอบการธุรกิจทางการเงินนะคะ ต้องแชร์ข้อมูลร่วมกันผ่านระบบ Central Fraud Registry หรือว่า CFR จนทำให้ตอนนี้ระยะเวลาในการระงับบัญชีม้าลดลงจาก 3 วัน เหลือเพียงแค่ 10 กว่าชั่วโมงค่ะ แต่ก็ยังสามารถลดความเสียหายได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือณวันนี้ค่ะอาชญากรรมไซเบอร์ได้วิวัฒนาการกลายเป็นอุตสาหกรรมแล้วนะคะคือมีการแบ่งหน้าที่ทำงานกันอย่างเป็นระบบตั้งแต่การหาลูกค้าบัญชีม้าคนโอนเงินกระทั่งเครือข่ายข้ามชาติที่มีการถอนผลประโยชน์ออกไปและความคุ้มค่าในการทำอาชญากรรมถือว่าสูงมากในขณะที่ต้นทุนต่ำโอกาสโดนจับก็ต่ำมากๆทำให้วงจรนี้ไม่มีท่าทีที่จะสิ้นสุดลงไปได้นั่นเองค่ะ สำหรับภัยทางการเงินออนไลน์ยุคนี้นะคะต้องย้ำว่าไม่ใช่เพียงแค่ภาครัฐธนาคารหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะคะที่จะต้องเร่งจัดการปัญหาดังกล่าวแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะต้องมีความตื่นตัวรู้เท่าทันภัยต่างๆด้วยนะคะจะเป็นเกราะป้องกันที่สำคัญแล้วก็ดีที่สุดค่ะรวมถึงสังคมเองก็ต้องไม่ซ้ำเติมเหยื่อด้วยนะคะเพราะถ้าหากคนอับอายไม่กล้าไปแจ้งความหรือบอกต่อเรื่องราวสุดท้ายแล้วมิจฉาชีพก็ยังคงลอยนวลนะคะยังคงทำผิดซ้ำๆต่อเนื่องไปอีกค่ะ